นี่นะ ถึงถึงดงผักกูดแล้ว เดี๋ยววันละ เดี๋ยววันหน้าจะมาเก็บใหม่ เมื่อเช้านี้ก็ ต้มส้ม ต้มส้มยอดผักกูด ผักกูดชอบเกิดอยู่ตรงริมน้ำ ทางโน้นก็เป็น ร่องเหมือง ร่องน้ำไหล ผักกูดทางนี้ก็ แตก ยอดก่อนแก่แล้วนะ คุณนะโอ้แก่ไวเนาะ มาถึงดงผักกูด ที่เก็บผักกูดตรงนี้แหละรุ่น ครั้งแรกแรก ตอนนี้ก็แก่แล้ว คุณนะ งามจัง จ้า เดี๋ยวแม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไฮไลท์ กดยังไงนะ เดี๋ยว กดยังไง <laughs>